คาถารักษาโรค
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากออกพรรษา พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ก็อำลาญาติโยมบ้านผือ ท่านได้ธุดงค์ไปบ้านจี๊ดกับหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ปัจจุบันนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เมื่อถึงที่หมายแล้ว พระอาจารย์อ่อนได้แยกไปเยี่ยมพี่สาว ซึ่งกำลังป่วยหนักอยู่ที่บ้านดอนเงิน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นมาตุภูมิของพระอาจารย์อ่อน ฉะนั้นพระอาจารย์ฝั้นจึงพักอยู่ที่บ้านจี๊ด ในระหว่างที่อยู่บ้านจี๊ดนี้ ท่านได้ช่วยชี้แนะแนวทางการปฏิบัติที่ผิดของตาปะขาว และท่านยังได้ใช้อำนาจจิตอัศจรรย์ของท่าน พิจารณาช่วยเหลือโยมผู้หญิงให้หายขาดจากอาการโรคไอ ด้วยการภาวนาคาถา มีเรื่องราวกล่าวไว้ว่า มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นโรคไอ เป็นเวลานานแล้ว ขณะที่เธอมานั่งภาวนาก็ไอไม่หยุด พระอาจารย์ฝั้นได้ยินเสียงไอ จึงได้ถามผู้หญิงคนนั้นว่า
โยม ทำไมไม่ไปหาหมอ ให้หมอตรวจรักษา
ดิฉันได้ไปหาหมอให้เขาตรวจรักษา กินยามามากต่อมากแล้ว มันก็ไม่หายสักทีเจ้าค่ะ ผู้หญิงคนนั้นตอบ เมื่อพระอาจารย์ฝั้นได้ยินคำตอบของผู้หญิงคนนั้นแล้ว ท่านก็ได้รวมพลังกระแสจิตพิจารณา ก็ทราบว่าเป็นมาจากกรรมเก่าที่เขาเคยกระทำไว้แต่ชาติก่อน ตามมาให้ผลในชาตินี้ เขาจึงไอรับประทานยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย แต่จะหายได้ด้วยอาศัยพลังจิตตภาวนาแล้วแผ่เมตตาจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเขาเหล่านั้นได้อนุโมทนารับเอาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว ก็มีความผ่องแผ้วในจิตกลับมาเป็นมิตรกับเรา พระอาจารย์จึงได้แนะนำให้ผู้หญิงที่เป็นโรคไอคนนั้นว่า
เป็นด้วยกรรมที่ไม่ดี เราทำไว้แต่ชาติก่อน ถึงโยมจะกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ให้โยมตั้งจิตอธิษฐาน นั่งภาวนาทำความเพียรพยายาม ให้จิตสงบเป็นสมาธิแน่วแน่ เบากาย เบาใจ แจ่มใสปลอดโปร่ง โล่งอกโล่งใจ แล้วแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศล เจาะจงไปที่เจ้ากรรมนายเวร ที่โยมได้กระทำไว้แต่ชาติปางก่อน ทำอย่างนี้แล้ว โยมจะหายจากอาการไออย่างแน่นอน
โยมผู้หญิงคนนั้นเมื่อได้ฟังคำแนะนำจากพระอาจารย์ฝั้นดังนั้นแล้ว ก็มีจิตใจชื่นชมยินดีเลื่อมใส พอใจต่อการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาท่องคาถาที่พระอาจารย์ฝั้นให้ โดยพระอาจารย์ได้ให้คาถาแก่โยมคนนั้นมาท่องบนภาวนาว่า สุขีอัตตานังปริหารามิ วันแรกโยมผู้หญิงคนนั้นตั้งจิตบริกรรม โดยกำหนดจิตไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง วันนั้นนั่งบริกรรมสักพักก็ยังไออยู่ตลอดเวลา วันที่สอง ปรากฏว่าอาการของการไอเริ่มดีขึ้น มีการไอบ้างเป็นบางครั้งบางคราว วันที่สามอาการไอก็หายไปราวกับปลิดทิ้ง รู้สึกคอชุ่มชื้น โยมผู้หญิงคนนั้นบริกรรมอยู่จนดึกดื่น ใครๆหลับกันหมด แกก็ยังไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ในที่สุดอาการไอก็หายโดยเด็ดขาด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา